สวัสดีครับปังตอโอ้โหวันนี้ เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจครับ ไม่ชนะใครมาหลายไฟต์แล้วครับ
โอ้นัดใหญ่นี่ชกมากี่ครั้งแล้ว
เนี่ยครั้งที่สามครับ
ครั้งนี้ครั้งที่สามสองครั้งแรกนี่แพ้
แพ้ครับ
พลิกแพ้ด้วย
ใช่ครับ
ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับเล่าความรู้สึกหน่อยมันกดดันไหมก่อนชก
กดดันมากครับ มีแต่คนว่าผมแบบ หมดไฟอย่างนี้แต่ว่ามีแต่แพ้แพ้แพ้เลยครับ
ในคอมเมนต์เขาบอกเราว่ายังไงบ้างอะ
ก็แบบมีไล่ให้เลิกไงอย่าเพิ่งไล่ผมเลิกเลยครับ
โอ้ไล่ให้ ไล่ให้เลิกเลยเหรอ
เอาแล้วแล้วไล่ให้เลิกแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนนะอ่ะ
ก็ยังไม่รู้
เออ เราต้องชกมวยใช่ไหม
ก็
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ยี่หกแล้วครับ
โอ้ยอายุยังน้อยด้วย
พูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับ ช่วงต้นๆเป็นยังไงบ้างเล่ารูปเกมให้ฟังหน่อย
ก็อึดอัดอยู่ครับน้องเขาตัวใหญ่ฝีมือก็ดีด้วยครับ
อืม
แต่ว่าเราได้ลูกแข็งแรงลูกของหน้า
วันนี้มั่นใจเลยช่วงยกไหน
ก็ยกยกสี่ครับ
ยกสี่
ขวางหน้าครับ
อืมลูกขวางหน้าเนาะแล้วยกสุดท้ายตอนน้องเขาเดินเข้ามาแบบว่าโอ้โหเร็วมากเลย ตกใจไหมตอนนั้น
ก็ตกใจอยู่ครับ
แล้วยังไงอ่ะแบบว่าประคองเกมยังไง
อะไรครับ
ประคองเกมยังไง ตอนน้องเขาเดินมา
ก็บังตีนซ้ายไม่ให้เขาเตะเข้าครับ
เขายกมั่นใจไหมครับ
ก็มามั่นใจยกสี่ลูกขวางหน้านี่แหละครับ
ยกสี่ไปได้อะไรนะ
อืม
ได้ลูกขวางหน้าได้กระตุกเหลี่ยมด้วยครับ
อ๋อ นี่นี่คือเป็นยกนี้ใช่ไหมที่ที่ที่เรามั่นใจว่าเกมมันอยู่ที่เราหมดแล้ว แล้วสามยกแรกเนี่ย
ก็อึดอัดอยู่ครับ
อึดอัดใช่ไหมมันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ยกสามเห็นแข้งซ้ายสะดุ้ง
ก็จุกครับจุก
จุกนิดนึง
อ่าวันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
จุดไหนเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็เรื่องแรงครับ
แรงเป็นยังไงวันนี้ หมดไหม
หมดอยู่ครับ
อืมอาชีพเท่าไหร่
น่าจะประมาณหกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่นอันนี้จากใครครับ
จากนวุฒิด้วยนวุฒิแล้วก็ไผ่ทีดีห้า
พายพาย
อ๋อรวมๆประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่น
พายเอ๊ะพายพาย
เจ็ดหมื่น
ค่าตัวเท่าไหร่
เมื่อกี้
หกหมื่นห้า
พายเมื่อกี้ได้ห้าหมื่นค่าตัวหกหมื่นห้าอาชีพบนล็อกอีกเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองหมื่นครับ
สองหมื่นเท่าไหร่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 
ก็เป็น แสนแสนสอง
แสนกว่ามั้ง
แสนกว่า วันนี้มีเงินกลับไปบ้านแสนกว่านะกลับไปอุบลใช่ไหมไอ้คนคนที่บอกเราเราเราเลิกมวยเลยนะเอาฝากฝากบอกเขาหน่อยเอาบอกว่า
ฝาก
อย่าด่าผมเลยครับ
เออ
ผมก็สู้เต็มที่นี่แหละเนาะ
บอกคนที่ว่าเราก่อนชกอะ
เอาพูดหน่อย เออ
อย่าเพิ่งให้ผมเลิกครับ เพราะว่าผมยังมีลูกที่ต้องดูแลอยู่
เออ มีลูกกับครอบครัว
ลูกกี่คนแล้วอะ
ลูกห้าเดือนลงไม่คลอด
ห้าเดือน
ยัง
เออ
แล้วเมียกี่คนครับคนเดียว
ไม่คลอด มีคน
เออ แล้วไม่แล้ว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 ให้เราเลิกไปเราเราจะหาเงินให้ลูกให้ค่านมลูกในห้าเดือน
ยังไม่รู้ ต้องหางานทำบ้างครับ
ใช่ไหม
ผมจบปริญญาตรีด้วยครับ
เออ ยังชกดีอ่ะ
จบปริญญาตรีครับ
จบปริญญาตรีแล้วที่ไหนครับโทษ
ผมจบปริญญาตรีที่เทคโนโลยีสยามครับที่กรุงเทพ
อ๋อเทคโนโลยีสยามวิทยาศาสตร์การกีฬาไหม
ไม่ครับไอ้รัฐประศาสนศาสตร์ครับ
อ๋อเอาแล้วเป็นครูดิใช่ไหม
มีมีคนเก่งที่บอกเขาบอกไล่ให้เลิกคือไฟไฟไหนที่เราต่อย
ก็ไฟต์ที่ต่อยแพ้สองสามไฟต์หลังครับ
อ๋อ อ๋อเขาก็เขาก็บอกแต่อันนั้นมันเป็นเป็นแรงเขาเรียกว่าเป็นแรงฮึดแรงบันดาลใจให้เราที่เราต้องสู้ใช่ไหมอ่าเราต้อง
ตอนนี้ชนะสองไฟต์ติดแล้ว
สองไฟต์ติด
ไฟต์ล่าสุดก็ไปชกที่ญี่ปุ่นมา
ที่ญี่ปุ่น
อ่ะวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณนวุฒิขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับ ที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ครับผมทำสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณที่จากใจ
นะครับน้องทำได้สำเร็จนะครับวันนี้
ครับ